พี่ไอซ์ก็อย่าขึ้นมาตรงกลางเลยลูก
ได้ครับ
อ่ะเริ่มเลยนะ อ่ะ วันนี้ไอซ์ซึมาใน
ครับ
character ไหนวันเนี้ยเราเป็นไอซ์ซึจริงๆหรือว่ายัง keep character จากเรื่องไหนอยู่
วันนี้เป็นไอซ์ซึจริงๆครับ
เออไอซ์ซึจริงๆเป็นยังไงพี่อยากรู้
ครับผม ก็ สบายสบายครับ
กลางครับลูก
ครับผมสบายสบายครับผม
เออเพราะหลายคนมองว่าเราเล่นเรื่องไหนเราจะต้อง keep character เรื่องนั้นจนต้องปรับเปลี่ยนร่างกายนู่นนี่นั่นแต่พอวันนี้มันเป็นไอซ์ซึจริง มันยังไงลูก
<laughs> ก็ปกติครับคือปกติเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าพอผมแสดงเนี่ยผมก็จะเหมือนกับมีการเปลี่ยนลุคมีการเปลี่ยนลุคมีการปรับลุคอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างล่าสุดสงครามส่งด่วนเนี่ยก็ปรับลุคมีผิวแทนอมผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอนี้ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วเราก็ได้เหมือนค่อยๆปรับตัวเองกลับมาเป็นลุคปกติครับผม
อย่างเวลาเล่นมันต้องปรับลุคอย่างเงี้ยมันมีผลต่อร่างกายเราไหมอ่ะเพราะอย่างบางคนเลยเขามองว่าการแสดงไม่จำเป็นจะต้องแบบ ปรับเปลี่ยนตัวเองผอมอะไรเงี้ยอย่างแต่ไอเป็น
มีครับมีครับช่วงแรกก็มีครับแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าเรามีนักโภชนาการที่มาดูแลเรื่องการลดน้ำหนักอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็มีลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้ลดน้ำหนักครับผมก็มีครับ
อ่ะต่อไปยังมันต้องทำตัวเองยังไงเพื่อแล้วมันมีผลต่อร่างกายสุขภาพเราไหมอ่ะลูก
ตอนนี้พอเราดูแลดีก็ไม่ได้มีมากครับเพราะว่าผมก็ออกกำลังกายแทนเป็น cardio อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยทำให้เวลาลดน้ำหนักลงมามันก็จะเป็นแบบสุขภาพดีครับผม
อ่ะ อ่ะอย่างพอปรับเปลี่ยนลุค มันช่วย in character มากแค่ไหน
ช่วยครับเพราะว่าเวลาตื่นมามองกระจกเราก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนรูปร่างเราผิวเราก็เปลี่ยนไปครับแล้วยิ่งมีทีม costume ที่ดีช่วยด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้อินง่ายขึ้นครับ
อืม แต่เราก็คือดูแลตัวเองปกติเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันมีระยะเวลาไหมพอถ่ายจบปุ๊บต้องกลับมาเป็นไอซ์ซึ
เออแล้วแต่เลยครับมันก็แล้วแต่เรื่องครับอย่างเรื่องนี้ผมก็อินมากเพราะว่าผมก็ถ่ายทำแบบ เกิน ทั้งเตรียมตัวด้วยถ่ายทำด้วยก็เกินแบบ8 เดือนได้ครับก็มันก็ต้องมีเวลาในการที่เราค่อยๆจูนตัวละครออกเพราะตัวละครเขาเป็นคนแบบเหมือนกับว่า ดุดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนตัวละครเขาเป็นคนแบบ กล้าทำกล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนแบบ soft ๆหน่อยแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับใช้เวลาประมาณแบบหลายเดือนอยู่ครับกว่าจะกลับมาเป็นปกติได้ครับ
อืม แต่มันไม่มันยังมีความเป็นตัวเองอยู่ใช่ไหมลูก
มีครับผมว่าทุกครั้งที่ผมแสดงเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยเราก็จะโตไปกับตัวละครนะได้ประสบการณ์ที่ตัวละครใช้แล้วก็เหมือนได้อินกับเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่เราโตขึ้นเติบโตไปกับเขาทุกๆตัวละครที่แสดงเนี่ยแหละครับก็พยายามดึงสิ่งที่อยากจะเอามาพัฒนาตัวเองอันไหนที่รู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็จะเหมือนพยายามเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพี่พูดถึงในแง่ของการแสดงในแง่ของ art ศาสตร์ตรงเนี้ยมันโอเคไหมกับการที่ต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะ สำหรับไอรู้สึกยังไง
ถ้าเพื่องานผมว่าโอเคนะครับถ้าใช้เป็นคือผมว่ามันก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมอะก็จะเป็นคนที่ใช้ หลากหลายวิธีมากในการแสดงแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าก็สนุกกับการใช้หลายวิธีลองทำเต็มที่กับงานที่เราทำคือผมอยากให้
อ่า
ทำงานแล้วเต็มที่แล้วงานออกมาดีอะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าแบบพอเราเต็มที่แล้วคนดูอย่างวันนี้ซีรีส์สงครามส่งด่วนก็แบบ คนดูชื่นชอบกันเยอะมากแล้วก็ เขาก็เรียกผมว่าสันติอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาก็อินไปกับเรา
ใช่เขาก็อินไปกับตัวละครที่เล่นผมปรับลุคไปอย่างผมไป
อ่า
แบบว่าเหมือนกับว่าผมไปวิ่งอย่างเงี้ยครับเด็กๆผู้ชายแบบ10 ขวบอะไรเงี้ยเล่นเล่นบอลเขาก็เห็นหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
พี่หน้าเหมือนพี่สันติเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนลุคผมกับลุค
สันติ
สันติเนี่ยเขาลุคแต่ว่าผมอะลุคตัวเองไปตอนนี้ไปวิ่งอะไรเขาก็บอกว่าพี่สันติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ดี
อ่าแล้วมีคนจำได้ไหมว่าเราคือไอซ์ซึ
ส่วนมากจะเรียกเป็นตอนนี้เรียกเป็นสันติ จะมีคนที่จำได้จะเป็นพวกเป็นแฟนคลับที่เขาติดตามผลงานมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนว่าผมไปทานพวกแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบบว่า คุณป้าคุณพี่คุณป้าที่เขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะมารู้จักผมจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มีแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่ามันทำให้เขานึกถึงตอนที่เขามาเป็นหัวแถวใหม่ๆมาเปิดร้านใหม่ๆเขาบอกเขาไม่เคยดูซีรีส์เลยแล้วเขามาเขาทนกระแสไม่ไหวเขาเลยไปให้
ให้ลูกหลาน
หลานเขาก็โหลดมาโหลดแอปพลิเคชันมาโหลด Netflix มาสมัคร
สมัคร
Netflix มาให้เปิดดูแล้วเขาดู3-4รอบเขาก็แบบชอบผมมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเราทุ่มเทกับงานมันแบบวันนี้มันเป็นงานที่ทุกคนได้ดูกันแล้วก็เหมือนเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูผมก็รู้สึกว่าเรา happy มากครับ
แต่ผลงานที่ไอเล่นคือมันดังมาจากผลงานทั้งนั้นเลยอะมีคนจำได้ไหมว่าเป็นไอซ์ซึหรือส่วนมากเขาจะเรียกแค่ชื่อตามซีรีส์ตามละครตรงนั้นหรือว่ายังไง
ผมว่าก็ในช่วงที่ character on เนี่ยเขาก็จะเรียกในเรื่องนั้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีครับอย่างตอนแรกผมเล่นเรื่องแรกก็จะเรียกผมน้องปุ้นเป็นเรื่องแก๊สโซฮาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเด็กปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมาเริ่มมีที่จำก็จะมีตัวละครชื่ออู๊ดอย่างเงี้ยเล่นแบบ
ซีรีส์แต่ละเรื่อง อ่า อ่าอ่า
One for the Road อย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็มีคุณทูดีลิทแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นพี่สันติ
เออแต่ไม่มีใครเรียกไอซ์ซึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็แบบ
เพราะไอ
ตอนช่วงนั้นก็จะไม่มี
คือไอซ์ซึไอคนที่รู้จักชื่อไอซ์ซึจริงๆก็คือรู้ว่าเป็นแฟนเอแคร์เท่านั้น
ช่วงนั้นใช่ครับ
ใช่ไหมรู้แค่นั้นอย่างเดียว
พี่เอคาคือตอนผมเจองานล่าสุดก็น่ารักพี่ก็น่ารักมากครับก็แบบก็แบบ
อ่า
AI เนาะ AI ทำให้แบบเหมือนกับว่าผมไปอ่านก็เป็นแฟนพี่เอแคร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอแคร์ว่ายังไงบ้างเขาก็ถ่ายรูปคู่กับเรานี่
ใช่ครับเขามาเหมือนถ่ายรูปครับเขาก็แบบน่ารักครับเขาก็ nice กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ เออไม่งั้นพี่ไอพี่ย้อนถามกลับไปตอนที่เล่นเป็น character อะเราเอามันออกยังไงอ่ะเพราะบางคนเขาจะเก็บกับมันจนเป็นถึงขั้นซึมเศร้าต้องปรึกษาจิตแพทย์สำหรับไอ
อ๋อ ของผมก็จะใช้เวลาอยู่กับแมวผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนที่ไปออกกองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้อง ทำตามที่ตัวละครบอกเราให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรื่องงานการ ต้องไปต่อสู้กับคณินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้ผมแบบว่าผมก็ต้องมาดูตัวเองว่าโอเคพอมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำตามซีนนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆพฤติกรรมก็ค่อยๆเปลี่ยนเองครับผม
อืมจริงๆช่วงแรกๆมันมีปัญหาไหมกับการที่มันไม่ออก
ไม่มีครับไม่มีครับก็มีผมว่ามันเป็นการรู้ตัวมากกว่าแต่ช่วงที่ทำงานตอนที่เข้ามาในวงการแรกๆเนี่ยอันนี้จะมีรู้สึกว่าแบบมันติดแต่พอตอนเนี้ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามีสติรู้ตัวแล้วว่าเราต้องทำยังไงครับผม
ก็คือสามารถสวิตช์ได้สวิตช์ออก
ถ้าเกิดว่าสวิตช์ออกสวิตช์เข้าต้องใช้เวลาในการที่จะทำความเข้าใจตัวละครก่อนแล้วถึงจะสวิตช์ออกเข้าได้ครับ
อืม อืมกังวลไหมเรื่องต่อไปมันเพราะที่ผ่านมามันดัง
อ๋อครับตอนนี้ผมมีพลังมากกว่าครับหมายถึงว่าพอมีพลังในการทำงานมากขึ้นด้วยครับเหมือนกับ
Energy อ่ะ
energy มากขึ้นเพราะหลังจากที่สงครามส่งด่วน on air ไป คนดูชื่นชอบกันเยอะมากรู้จักผมขึ้นเยอะมากแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปชิงรางวัลที่ประเทศเกาหลีได้อะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหเรา เหมือนซีรีส์ของคนไทยเองอะครับก็สามารถที่จะไปชิงรางวัลระดับเอเชียได้แล้วก็รู้สึกว่าพอเรากลับมารู้สึกว่าเราอยากจะผลิต สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ดีๆแต่ว่าตัวละคร look มันไม่ตรงกัน
อ่า
ก็เสียดายที่เสียดายโอกาสที่รับไม่ได้แต่ว่าเราก็อยากโฟกัสกับงานที่เราทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปีเดียวอะไรเงี้ย
แล้วอย่างที่ไป TOTT ที่เกาหลีเป็นไงบ้าง
ครับผม GOT ก็ดีมากเลยครับที่นู่นก็รางซีรีส์สงครามส่งด่วนเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลทั้งหมด3รางวัลครับก็เป็นซีรีส์ครีเอทีฟและครีเอทีฟยอดเยี่ยมครับผมแล้วก็จะมี รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมแล้วก็ผมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับก็เข้าชิงแล้วก็ไปเจอกับโหทางจีนกับทางเกาหลีใต้ทั้งประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบมาหลากหลายที่มากในเอเชียอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราผมรู้สึกภูมิใจนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยผมเคยไปทำงานที่เกาหลีในฐานะโมเดลเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปพอเป็นโมเดลเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ว่าเราแบบไปเป็นโมเดลที่เกาหลีได้ไหมเราก็ไปทำมาแล้วพอกลับมาพอมาแสดงเราได้ไปเข้าชิงรางวัลที่นู่นเหมือนว่าเฮ้ยเราก็เหมือนกับ loop ของเรามันก็ได้เห็นแล้วว่าการที่เราทำตั้งใจทำงานเนี่ยมันก็ส่งผลออกมาจริงๆแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็เหมือนเราทำงานทีมงานทุกคนในเมืองไทยแล้วเหมือนพอซีรีส์ไปได้เนี่ยมันคือพลังของการทำงานของทั้งทีมเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพลังมากในการที่จะไปทำงาน
รอเรื่องใหม่นะ
ต่อครับครับผม
ต้องถามตัวเองมี คิดไว้ไหมคะว่าไอซ์ไปสุดที่ตรงไหน character เราเพราะว่ามันสุดโต่งทุกตัวเลยอ่ะเวลาเราได้รับบทบาท
ครับผมก็ตอนนี้ผมคิดว่าใน character ผมมีอีกหลายๆอย่างที่ผมได้ลองแสดงครับตอนนี้อย่างตอนนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ที่คุยอยู่สองโปรเจกต์ครับ ก็รู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่อยากจะมีส่วนร่วมในการเล่าอยู่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากครับก็อยากจะแบบ ฝากให้รอติดตามกันนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ซึ่งเรื่องใหม่คือมาแล้วใช่ไหม
มีคุยกันแล้วครับมีคุยแล้วครับ2โปรเจกต์ครับผม
มีไว้แล้ว ซึ่งเป็น character ที่เราไม่เคยเล่นไหม
ก็ไม่เคยเลยครับแบบเป็นอีกทางทั้งสองเรื่องก็คือไม่เหมือนกันทั้งสองเรื่องเลยครับครับผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนี้ครับผม
โอเครอติดตามนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
พี่ไอซ์ insert ก่อน
พี่ไอ้กล้องพี่นะลูก
มองกลางฝั่งโน้น
แป๊บนึงนะ เออพี่ได้เห็นหน้าไอ้เต็มๆแล้ววันนี้นะลูก
ไอก็มีนะ
ถ่ายเร็วพี่แจ๊คถ่าย
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้ต่อนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมองกลางสุดท้าย
ติดกันตรงเนี้ย
กลางก่อนเลยลูก
ฉันเกรงใจเขา
อ่ะ
ไอซ์ซึ
เจ๊
ไอ
ไอซ์ฝั่งนี้ลูก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอฝั่งนู้น
อ๋อ